โรงแรม One Budget นะครับ ที่เชียงราย คืนละเท่าไหร่นะเจ๊เจ๊เอ500กว่าบาท
570 บาท
570 บาทนะครับ ถ้าเราไม่เสริมเตียงเนี่ยเขาก็จะมีเตียงให้ 2 เตียง ผ้าขนหนูหมอน 2 ชุด ถ้าเราจะเติมนะครับ ขอผ้าขนหนูขอหมอนก็จะเพิ่มชิ้นละ 50 บาทนะครับ ก็เลยไปซื้อหมอนเพิ่มมาเองแบบนี้
79บาท
นะครับ
ที่ 79 บาทจริงเหรอ
แบบนี้ไหน
หมอนราคา 79 บาท
นี่ไปซื้อหมอนมาใช้เองเลย อ่ะ เป็นแนวนอนบ้างใช่ไหม
รูปแบบนี้ได้ไหม
นี่ ชู ว้าว
มันพัดลมที่วิเศษตรงนี้เลย
มีฟิตเนสด้วยครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็มี มีอะไรบ้าง เข้าดูสิ มีเป็นเดียว สวยครับ
ตอนนั้นไม่ใหม่เนาะ อันนี้อะไร
เป็นไงบ้างครับ
ว้าวห้องของเรา
นอนได้ไหมคะ
มีที่นอนสองอัน
สวยงามไหม
ห้องน้ำเล็กจัง
อบอุ่น
เราได้ในที่
ปิดไม่แน่น
มีรีโมทอยู่ด้วย
ปิดไม่แน่น ทดสอบห้องน้ำเป็นยังไงบ้างครับ โอเค สวยงาม ที่จอดมันเล็กเกินเนี่ย เห็นไหม คันใหญ่ๆแบบนี้ ก็ต้องมาจอดคล่อมเลน นะครับ คล่อมเลนไปเลย นะ ไม่งั้น ลำบากแน่ๆ <laughs> ก็ต้องคล่อมเลนกันไปครับ ขออภัยจริงๆ